สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แกะดำแห่งความเชื่อนะคะ วันนี้บุตรจะมาเสนอข้อความในหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีชีวิตและทุกท่อนทุกตอนในหนังสือสามารถดึงเอามาเรียบเรียงเป็นเรื่องราว วิธีการ แนวทางการดำเนินชีวิตได้ อีกทั้งยังเป็นหนังสือบันทึกประวัติศาสตร์ และหลักการทำนายอนาคต เป็นหนังสือที่มีหลายอรรถรส และรวมทุกศาสตร์และศิลป์อยู่ในเล่มเดียวกัน ที่สำคัญคือมีการตีพิมพ์ไปแล้วแทบทุกประเทศทั่วโลก วันนี้บุตรจะดึงบางท่อนบางตอนมาเรียบเรียงและอ่านเป็นหนังสือเสียงให้ฟังนะคะ บุตรขอใช้หัวข้อเรื่องว่าความจริงของชีวิต และผลลัพธ์ของพงไพร พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดพืช คือธัญพืชที่ให้เมล็ด และต้นไม้ผลที่ออกผลตามชนิดของมัน และมีเมล็ดในผลบนแผ่นดิน และก็เป็นดังนั้น แผ่นดินก็เกิดพืช คือธัญพืชที่ให้เมล็ดตามชนิดของมัน และต้นไม้ที่ออกผล มีเมล็ดในผลตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงเห็นว่าดี เราจะประทานฝนตามฤดูแก่เจ้า แผ่นดินจะเกิดพืชผล ต้นไม้ในทุ่งจะบังเกิดผล พระเจ้าตรัสว่า ดูนี่ เราให้ธัญพืชที่มีเมล็ดทุกชนิด ซึ่งมีอยู่ทั่วพื้นแผ่นดิน และต้นไม้ผลทุกชนิดที่มีเมล็ดในผลของมันแก่เจ้า เป็นอาหารของเจ้า เราจะเพิ่มพูนผลของต้นไม้ และผลผลิตจากพื้นดิน เพื่อเจ้าจะไม่ต้องทนรับความขายหน้า ท่ามกลางประชาชาติ เพราะความอดอยากอีกต่อไป เราจะเพิ่มพูนผลของต้นไม้และผลผลิตจากพื้นดินเพื่อเจ้าจะไม่ต้องทนรับความขายหน้าท่ามกลางประชาชาติ เพราะความอดอยากอีกต่อไป เราผูกมัดตัวเราไว้จะนำผลแรกแห่งที่ดินของเรา และผลแรกของผลต้นไม้ทั้งสิ้นทุกปี มายังพระนิเวศของพระยาเวห์ ทศางค์ทั้งสิ้นที่ได้จากแผ่นดิน เป็นพืชที่ได้จากแผ่นดินก็ดี หรือผลจากต้นไม้ก็ดี เป็นของพระยาเวห์ เป็นของถวายบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ ตามสองฝั่งของแม่น้ำจะมีต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้เป็นอาหารปลูกไว้ ใบของมันจะไม่เหี่ยว และผลของมันจะไม่วาย แต่จะเกิดผลใหม่ๆทุกเดือน เพราะว่าน้ำสำหรับต้นไม้นั้นไหลจากสถานนมัสการ ผลไม้นั้นใช้เป็นอาหารและใบก็ใช้รักษาโรค พระองค์ตรัสถึงต้นไม้ตั้งแต่ต้นสนสีดา ซึ่งอยู่ในเลบานอนจนถึงต้นหุสบ ซึ่งงอกออกมาจากกำแพง พระองค์ตรัสถึงสัตว์ต่างๆ บรรดานก สัตว์เลื้อยคลาน และปลา อย่ากลัวเลย พวกสัตว์ป่าเอ๋ย เพราะว่าท้องทุ่งหญ้าในถิ่นทุรกันดารนั้นเขียวสด และต้นไม้ก็เกิดผลของมัน ต้นมะเดื่อและเถาองุ่นออกผลอย่างบริบูรณ์ เราจะเป็นเหมือนน้ำค้างแก่อิสราเอล เขาจะเบิกบานอย่างดอกลิลลี่ เขาจะหยั่งรากเหมือนต้นไม้แห่งเลบานอน ต้นไม้ในทุ่งจะเกิดผล และพื้นดินจะเกิดผลผลิต พวกเขาจะอยู่อย่างปลอดภัยในแผ่นดินของเขา ทั้งจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เมื่อเราหักคานแอกของเขาเสีย และช่วยกู้เขาจากมือของผู้กักเขาให้เป็นทาส และเขาจึงเข้ายึดเมืองที่มีป้อม และแผ่นดินอุดม และถือกรรมสิทธิ์บ้านเรือนซึ่งเต็มด้วยของดีทุกอย่าง ทั้งที่ขังน้ำซึ่งสกัดไว้ สวนองุ่น สวนมะกอก และต้นไม้ผลมากมาย เขาจึงได้กินอิ่มสมบูรณ์ และปีติยินดีในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ แล้วพระยาเวห์พระเจ้าทรงให้ต้นไม้ทุกชนิดที่งามน่าดูและน่ากิน งอกขึ้นจากพื้นดิน มีต้นไม้แห่งชีวิตต้นหนึ่งอยู่กลางสวนนั้น กับต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วต้นหนึ่งด้วย แล้วพระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่า ดูสิ มนุษย์กลายเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราแล้ว โดยที่รู้ความดีและความชั่ว บัดนี้ อย่าปล่อยให้เขายื่นมือไปหยิบผลจากต้นไม้แห่งชีวิตมากินด้วย แล้วมีอายุยืนชั่วนิรันดร์ เพราะว่าจะรู้จักต้นไม้แต่ละต้นได้ก็ด้วยผลของมัน เขาทั้งหลายย่อมไม่เก็บผลมะเดื่อจากต้นไม้มีหนาม หรือเก็บผลองุ่นจากต้นระกำ ผลของคนชอบธรรมคือต้นไม้แห่งชีวิต คนมีปัญญาย่อมได้คนจำนวนมาก บุตรมนุษย์เอ๋ย ไม้ของต้นองุ่นดีกว่าไม้อื่นทั้งหมดอย่างไร คือไม้กิ่งองุ่นซึ่งอยู่ในหมู่ต้นไม้ในป่า เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ ซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง ทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น ใบงดงามและผลก็อุดมสมบูรณ์ และจากต้นไม้นั้นมีอาหารให้แก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง สัตว์ในท้องทุ่งอาศัยอยู่ใต้ร่มของมัน นกบนฟ้าก็อาศัยอยู่ที่กิ่งก้านของมัน ต้นไม้ที่เฝ้าฝ่าพระบาททอดพระเนตร ซึ่งเติบโตขึ้นและแข็งแรง จนยอดขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์และแม้จะอยู่ถึงสุดปลายพิภพก็ยังมองเห็น ให้ทุ่งนากับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นลิงโลด แล้วต้นไม้ทั้งสิ้นของป่าไม้จะร้องเพลงด้วยความยินดี เราได้ทำให้มันงดงามด้วยกิ่งก้านมากมายของมัน ต้นไม้ทั้งหมดในสวนเอเดนต่างอิจฉามัน คือต้นไม้ซึ่งอยู่ในพระอุทยานของพระเจ้า ต้นไม้นั้นเติบโตและแข็งแรง ยอดของมันขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์ และแม้อยู่ถึงสุดปลายพิภพก็ยังมองเห็น บรรดาต้นไม้ของพระยาเวห์ได้อิ่มหนำ คือต้นสนสีดาแห่งเลบานอน ซึ่งพระองค์ได้ทรงปลูกไว้ ดังนั้นมันจึงขึ้นสูง มันสูงกว่าต้นไม้ในป่า กิ่งไม้ก็แตกใหญ่และก้านก็ยาว เพราะน้ำมากหลายทำให้งดงาม แล้วต้นไม้ทั้งสิ้นของป่าไม้จะร้องเพลงด้วยความยินดี เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เพราะพระองค์เสด็จมาพิพากษาโลก เพราะพวกเจ้าออกไปด้วยความชื่นบาน และถูกนำพาไปด้วยสวัสดิภาพ บรรดาภูเขาและเนินเขาจะเปล่งเสียงเพลงต่อหน้าพวกเจ้า และต้นไม้ทั้งหมดในท้องทุ่งจะตบมือ ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย คนที่ชนะเราจะให้เขากินผลจากต้นไม้ที่ให้ชีวิต ที่อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมของเรา พวกเขาจะไม่สร้างบ้านแล้วคนอื่นเข้าอยู่ เขาจะไม่ปลูกสวนแล้วคนอื่นได้กิน เพราะว่าอายุชนชาติของเราเป็นเหมือนอายุต้นไม้ และผู้เลือกสรรของเราจะใช้ผลงานจากมือของเขาไปนาน ขณะเมื่อข้าพเจ้ากลับ ดูสิ ข้าพเจ้าเห็นต้นไม้มากมายอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำทั้งสองฟาก นิมิตที่ผุดขึ้นในศีรษะของเราเมื่อนอนอยู่บนที่นอนคือ เราได้เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งท่ามกลางพิภพมันสูงมาก พระองค์ทรงพังข้าลงเสียทุกด้าน และข้าก็สิ้นไป พระองค์ทรงถอนความหวังของข้าเหมือนถอนต้นไม้ ข้าพเจ้าได้เห็นคนอธรรมใจทมิฬ สูงเด่นอย่างต้นไม้พื้นบ้านที่มีใบดกเขียวสด พวกท่านจะรู้จักพวกเขาได้ด้วยผลของพวกเขา ผลองุ่นนั้นเก็บได้จากต้นไม้มีหนามหรือ และผลมะเดื่อนั้นจะเก็บได้จากพืชมีหนามหรือ ต้นไม้ดีย่อมไม่เกิดผลเลว หรือต้นไม้เลวย่อมไม่เกิดผลดี จงทำให้ต้นไม้ดีและได้ผลดี หรือทำให้ต้นไม้เลวและได้ผลเลว เพราะว่าพวกเรารู้จักต้นด้วยผลของมัน ต้นไม้ดีจะเกิดผลเลวไม่ได้ หรือต้นไม้เลวจะเกิดผลดีก็ไม่ได้ ต้นไม้ซึ่งไม่เกิดผลดีย่อมต้องถูกฟันลงและทิ้งเสียในไฟ ต้นไม้ทั้งหลายของท่านและผลจากพื้นดินของท่านนั้น ตั๊กแตนจะกัดกินเสีย เจ้าทั้งหลายจะเปลืองกำลังเสียเปล่าๆ เพราะว่าแผ่นดินของเจ้าจะไม่มีพืชผล และต้นไม้ในแผ่นดินก็จะไม่บังเกิดผล บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว และทุกต้นที่ไม่เกิดผลดี จะต้องถูกตัดแล้วโยนทิ้งในกองไฟ ท่านเปล่งเสียงดังและพูดว่า โค่นต้นไม้นี้และตัดกิ่งออกเสีย ลิดใบออก แล้วให้ผลของมันกระจายไปให้สัตว์ป่าหนีไปจากใต้ต้น และให้นกหนีไปจากกิ่งของมัน ต้นไม้เหล่านั้นก็ไปพูดกับเถาองุ่นว่า เชิญท่านมาปกครองเราเถิด แล้วต้นไม้เหล่านั้นจึงไปพูดกับต้นมะเดื่อว่า เชิญท่านมาปกครองเราเถิด แต่ต้นมะเดื่อตอบว่า จะให้ฉันหยุดผลิตรสหวานและผลดีของฉัน และไปกวัดแกว่งอยู่เหนือต้นไม้ทั้งหลายหรือ เพราะสำหรับต้นไม้ก็มีความหวังถ้ามันถูกตัดลง มันก็แตกหน่ออีก และหน่ออ่อนของมันจะมีไม่หยุด พระองค์ทรงตีเถาองุ่นและต้นมะเดื่อของพวกเขา และทรงฟาดต้นไม้ในเขตแดนของพวกเขาแหลกไป พระองค์ทรงใช้ขวานโค่นป่าทึบ และเลบานอนซึ่งมีต้นไม้สูงตระหง่านล้มลง เพราะธรรมเนียมของชนชาติทั้งหลายก็ไร้สาระ เขาตัดต้นไม้ต้นหนึ่งจากป่า และสิ่งที่มือช่างได้ทำด้วยขวาน พวกเขาสร้างสิ่งเหล่านี้ให้ตัวเอง คือปูชนียสถานสูง เสาศักดิ์สิทธิ์ และบรรดาพระอาเซราห์ บนเนินเขาทุกเนิน และใต้ต้นไม้เขียวทุกต้น ส่วนชาวเมืองนั้นก็หมดอำนาจ ตกตะลึงและอับอาย กลายเป็นเหมือนต้นไม้ที่ทุ่งนา และเหมือนหญ้าอ่อน เหมือนหญ้าบนหลังคาเรือน แห้งไปก่อนที่จะงอกงาม พระยาเวห์ตรัสว่า เจ้าหวงต้นไม้ซึ่งเจ้าไม่ได้ลงแรงปลูก และไม่ได้ทำให้มันเจริญ มันงอกเจริญขึ้นในคืนเดียวแล้วก็ตายไปในคืนเดียว ดังนั้นเพราะพวกเจ้านี่เอง สิโยนจะถูกไถเหมือนไถนา และเยรูซาเล็มจะกลายเป็นกองสิ่งปรักหักพัง และภูเขาแห่งพระนิเวศจะเป็นที่สูงปกคลุมด้วยต้นไม้ และต้นไม้ทุกต้นในทุ่งจะรู้ว่าเราคือยาเวห์ เราทำให้ต้นไม้สูงเตี้ยลง และทำให้ต้นไม้เตี้ยสูงขึ้น ทำต้นไม้เขียวให้แห้งไป และทำต้นไม้แห้งให้งามสดชื่น เราคือยาเวห์ได้ลั่นวาจาแล้ว และเราจะทำตามนั้น ขณะที่ยังเขียวและไม่ได้ถูกตัดมันก็เหี่ยวแห้งไปก่อนต้นไม้อื่น ต้นไม้ในป่าของเขาจะเหลือน้อยเต็มที จนเด็กนับจำนวนได้ พระองค์จึงตรัสตอบว่า ต้นไม้ทุกต้นซึ่งพระบิดาของเราผู้อยู่ในสวรรค์ไม่ได้ปลูก จะต้องถูกถอนออกเสีย ดังนั้นใครจะเป็นเหมือนเจ้าในเรื่องศักดิ์ศรีและความเป็นใหญ่ท่ามกลางต้นไม้ของเอเดน เจ้าจะถูกนำลงมาพร้อมกับต้นไม้ของเอเดน ไปยังเบื้องล่างสุดของแผ่นดิน เจ้าจะนอนอยู่ท่ามกลางผู้ที่ไม่ได้เข้าสุหนัต พร้อมกับพวกถูกฆ่าด้วยดาบ คือฟาโรห์และไพร่พลของเขาทั้งหมด พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละ เราจะทำให้ประชาชาติทั้งหลายสั่นเทาด้วยเสียงที่มันล้มลง เมื่อเราเหวี่ยงมันไปยังดินแดนคนตายพร้อมกับบรรดาผู้ที่ลงไปยังปากแดน แล้วต้นไม้ทุกต้นในเอเดน ต้นไม้ที่คัดแล้วและต้นไม้ที่ดีเลิศของเลบานอน ทั้งต้นไม้ทุกต้นที่ดื่มน้ำต่างก็จะดีใจ ณ ที่เบื้องล่างสุดของแผ่นดิน